จะคิวไม่คิวก็ต้องรอดูคนคุยนะ
เริ่มหมดแรงสินะ ยกกองกันแล้วเหรอ
<chuckles>
เปื่อย
พี่คุณน้องไปกันหมด
กลับบ้านกันได้แล้ว
อยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไร
อยากเล่น
อยากดูหนังกินข้าวครับ
ดูหนังอะไรดูหนังอะไร
Kill them.
ชางชีไหมนอนดูชางชีกันไหม
โอ้ นาดูไปแล้วไม่ใช่
ใช่ใช่ให้คนที่ยังไม่ได้ดู
ดูนี้ดีกว่า Penguin of Madagascar ผมเพิ่งดูไป
หนึ่งสอง
ไอ้ตลกที่ฝ่ายเลยเรื่องนี้
หาดู
Toxins going up.
ผีอ่ะ ไม่กลัวผีเลย
ดูหน้าพี่ตอมด้วยดิ
<laughs>
น่ากลัวโบ
ไม่ต้องพูด
<chuckles>
Reloading.
พูดถึงหนัง
Toxin screen down.
โอ้ขวาหมดเลยสองนอก
Spike down B. One enemy remaining.
อ๋อ เอาเกลใครวะ
ไม่ใช่ผม
ถึงแล้วเนี่ยเอ้ยเราเราเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ ยืนอยู่เนี่ยตรงตัวพอไฟเนี่ย ไม่ต้องไปไหนเนี่ย นั่งเลยเรานั่งเลยนั่งนั่งนั่งทับตะไปกันเลย
กบไข่กบไข่
นั่งทับตะไปเลย ข้างหลังมามาข้างหลัง มามา
มาจริงมาจริง
มาจริง ไอ้เหี้ยแล้วทำไมต้องเป็นกู ทำไมเป็นกู
Dream ends.
ไอ้เหี้ยนั่งกันอยู่ตั้งหลายคน
คงงงอ่ะยิงใครก่อนดีวะ
ยิงโดนกูไอ้เหี้ย
มันอึ้งไปพักหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ
มันคงขำอ่ะ
โคตรหลอนนะ
ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ กูถูกเลือกให้ผิดหวังดีนะ
แล้วผมมา